สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันวุ้นชมพูนุชอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในส่วนจัดแสดงของฮิปโปแคระนั่นเองค่ะ แต่ว่าเราจะพาไปชมอะไรนั้น เดี๋ยวต้องรอติดตามค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
Let's go!
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ส่วนจัดแสดงของไฮแลกหินนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆดีกว่านะคะ ค่ะ ซึ่งเจ้าไฮแลกหินนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะตัวนะคะที่คล้ายกับหนูตัวใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีหางที่สั้นนะคะ รวมไปถึงนะคะ มีขนที่หนานุ่มนะคะ และสีน้ำตาลเพื่อเป็นเพื่อเป็นการควบคุมอุณหภูมิในร่างกายนั่นเองค่ะ ค่ะ ซึ่งอาหารของเจ้าไฮแลกหินนะคะ ก็จะกินพวกใบไม้หญ้านะคะ แล้วก็สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะไฮแลกหินนะคะจะชอบปีนป่ายตามโขดหินนะคะ หรือว่าอาศัยอยู่ในพงหินหรือว่าถ้ำขนาดเล็กค่ะ ก็เป็นที่มาของชื่อเลยค่ะไฮแลกหินนั่นเองค่ะ ค่ะ ซึ่งไฮแลกหินนะคะ จะใช้เวลาในการตั้งท้องนานถึง เจ็ดถึงแปด เดือนกันเลยทีเดียวค่ะ และออกลูกครั้งละ สองถึงสี่ ตัวค่ะ และนอกจากนี้นะคะ อายุขัยของเขาจะอยู่ที่ สิบสอง ปีนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปความรู้ดีๆนะคะ ที่พวกเรานำมาฝากในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ